สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ป NFT ในช่วงของลุงแน็ปนั่งคุยใน EP ที่ 14 วีมิกจอเปิดตัวเกมใหม่ Mir 2M The Warrior สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าและลงทะเบียน AirDrop กันได้แล้ววันนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้ลุงแน็ปจะมานั่งคุยให้ฟังกันนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Diablo Immortal เกม Ni no Kuni เกม Every Farm เกม Forgot เกม Mir 4 โยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ลุงแน็ปขอแนะนำร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ เติมถูกเติมไวปลอดภัย1,000,000%ลุงแน็ป confirm สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึงจอห์นชาวไร่ โอเคครับวีมิกจอเปิดตัวนะครับ เกมใหม่อีกแล้วนะตระกูลเมียนะครับ โดยเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Mir 2M The Warrior และที่ลุงแน็ปได้ไปหาข้อมูลมานะครับ มันไม่ได้มีแค่ Mir 2M มันจะมี Mir W แล้วก็ Y Mir ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าตระกูลเมียเนี่ยมากันเพียบจริงๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะครับ จะได้รับของรางวัลมากมายกันเลยทีเดียวนะ ก็อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียน AirDrop กันได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างของเกมมาให้ดูกันด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่เป็นงานตามังกรนะครับ เป็นไงโคตรเท่ไหมครับ We Made Company Mir 2M ตอนที่นักรบเดินมา รู้ไหมครับว่าลุงแน็ปนึกถึงอะไร ลุงแน็ปนึกถึงเกม Dark Eden M ครับ คือนี่มึงก๊อปเกม Dark Eden มาเป๊ะๆมากเลยนะครับ จะบอกว่าจะเอา Dark Eden ผสมกับ Forgot เอา Dark Eden ผสมกับ Mir 4 แล้วก็ออกมาเป็น Mir 2M ประมาณนี้หรือเปล่าฮะหรือว่าแบบ Dark Eden ได้รับความนิยมมาก ก็เลยเฮ้ยเอา Mir 2M เว้ยเอามาทำแบบDark Eden เลยนะใช่ไหมใช่ไหมซึ่งในตัวเกมนะครับมันก็บอกถึงวิธีการที่เราจะหาเหรียญของเกมนี้นะครับ เอาไปเทรดเอาไปแลกกับ NPC ภายในเกมนะครับ แล้วเราก็จะได้รับเหรียญโทเค็นของเกมนี้มานะ เดี๋ยวถ้าเข้ามาวันไหนยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงแน็ปก็ต้องขอลองเล่นกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนะมันก็คงจะเล่นไม่ยากอ่ะ มันก็ เป็นเกม Dark Eden เลยแหละ ซึ่งเหรียญของเกมนี้นะครับ มันชื่อเหรียญว่า CQB นี่เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แต่มันเหมือนเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ในแอปWeMix Pay นะ ซึ่งถ้าใครเข้าไปดูในแอป WeMix Pay มันจะมีอยู่เหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเหรียญ CQ มั้ง โดยโครงสร้างของเหรียญ CQB นะครับ นี่เลยนะ มันก็จะได้รับไข่เซโทเรียมานะครับ มีทั้งแบบไม่ล็อกแล้วก็แบบล็อกด้วยนะ มาแปลงเป็นเหรียญ CQB นะครับ แล้วก็แปลงเป็นเหรียญ VMix อีกหนึ่งทีนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Mir 2M นะครับ จะเป็นยังไงก็คงจะต้องรอวันเปิดตัวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แล้วที่ลุงแน็ปนี่นะครับได้เข้าไปที่เว็บ WeMix Pay นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีเหรียญนึงครับชื่อว่าเหรียญ CQ ส่วนชี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหรียญเดียวกันจริงๆนะ มันอาจจะเปลี่ยนชื่อเหรียญเป็น CQB หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันคงไม่เปลี่ยนแล้วครับนะ คงจะเป็นเหรียญใหม่แล้วครับ CQB แต่ถ้าเป็นเหรียญ CQ เมื่อกี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าราคาดีมาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไว้เกมเปิดเมื่อไหร่นะครับ ลุงแน็ปจะมา stream ให้ดูแล้วกันนะอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับลุงแน็ปด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกับลุงแน็ปได้ทุกวันนะครับใน stream นะสำหรับวันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบาย